นับตั้งแต่วันที่ก่อตั้งเป็นต้นมา กองทัพอากาศได้ปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่อง ในการเตรียมกำลังกองทัพอากาศ เพื่อปกป้องราชอาณาจักร และดำเนินการเกี่ยวกับการใช้กำลังกองทัพอากาศ ตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหม ตามนโยบายรัฐบาล กองทัพอากาศมีการดำเนินนโยบายเพื่อพัฒนาสู่กองทัพอากาศที่มีคุณภาพ ดังนี้ คนคุณภาพ มีการบริหารจัดการกำลังพล ตามนโยบายกระทรวงกลาโหม ให้มีปริมาณและคุณภาพที่เหมาะสม รวมทั้งดำเนินการสรรหาและพัฒนากำลังพล ให้มีทักษะการทำงานได้หลากหลาย นำไปสู่การเป็นสหวิชาชีพ ด้วยการหมุนเวียนเปลี่ยนงาน ให้กำลังพลสามารถปฏิบัติงานได้ทั้งส่วนกำลังรบ และสนับสนุนการรบ เพื่อรองรับเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ การข่าวที่มีคุณภาพ มีการพัฒนาบุคลากรด้านการข่าวกรอง และระบบสนับสนุนงานด้านการข่าวกรอง การเฝ้าตรวจ และการลาดตระเวน ให้ตอบสนองต่อสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคง ทั้งในปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคต รวมทั้งพัฒนาระบบฐานข้อมูลข่าวกรอง ให้เพียงพอ และมีความพร้อมในการสนับสนุนการปฏิบัติการหลายมิติของกองทัพอากาศ กำลังรบทางอากาศที่มีคุณภาพ สานต่อและขับเคลื่อนกองทัพอากาศสู่ความทันสมัย โดยเฉพาะการเตรียมการรองรับอากาศยาน ซึ่งใช้เทคโนโลยีด้านการบินที่ทันสมัย ได้แก่ เครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทน เสริมสร้างขีดความสามารถศูนย์การสงครามทางอากาศ ให้เป็นศูนย์ในการฝึกนักบินขับไล่โจมตีขั้นก้าวหน้า และการพัฒนายุทธวิธีการรบทางอากาศ พัฒนาระบบงานวิจัยและพัฒนาการทหาร ตามแนวทางการบูรณาการงบประมาณวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางทหารของกระทรวงกลาโหม เพื่อให้สามารถนำไปสู่การผลิตและบรรจุใช้งานในอัตราของเหล่าทัพ การส่งกำลังบำรุงที่ลื่นไหล สภาพความพร้อมปฏิบัติการของอากาศยานเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติภารกิจอย่างถูกต้อง แม่นยำ และจำเป็นต้องมีระบบการบริหารจัดการส่งกำลังและซ่อมบำรุงที่สมบูรณ์แบบ มีการจัดทำแผนการส่งกำลังและซ่อมบำรุงที่ถูกต้องและแม่นยำ ส่งเสริมการผลิตและใช้พลังงานทดแทนรูปแบบต่างๆ เพื่อลดปริมาณการใช้พลังงาน เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย เสริมสร้างขีดความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในการปฏิบัติการทางอากาศ โดยริเริ่มการพัฒนาสนามทดสอบ และฝึกยุทธวิธีทางสงครามอิเล็กทรอนิกส์กองทัพอากาศ รวมทั้งพัฒนาขีดความสามารถการปฏิบัติการด้านไซเบอร์ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ทั้งในด้านกำลังพล เครื่องมือ องค์ความรู้ และระบบบริหารจัดการ ด้วยการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อให้สามารถรองรับภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนเร่งพัฒนาระบบจำลองยุทธทางไซเบอร์ การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มความสามารถ งานด้านกิจการพลเรือนและการประชาสัมพันธ์เชิงรุกและเชิงรับ จะทำให้ประชาชนเกิดความศรัทธา และความเชื่อมั่นกับกองทัพอากาศ มีการพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของกำลังพล เครื่องมือ ยุทโธปกรณ์ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้ทันต่อสถานการณ์ ลดความเสี่ยง และผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน ตลอดจนเสริมสร้างความร่วมมือกับมิตรประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศ ในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาภัยพิบัติทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคี ข้าราชการมีความสุขด้วยระบบสวัสดิการที่มีคุณภาพ และมีสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อให้องค์กรสามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ กำลังพลจะต้องสามารถทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่ดี มีการส่งเสริมสุขภาพ ความสุขในการดำรงชีวิตให้กับกำลังพลกองทัพอากาศ เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ดีขึ้น และให้ความทุ่มเทมากขึ้น การเตรียมกำลังของกองทัพอากาศ เป็นไปเพื่อพัฒนาศักยภาพในการป้องกันประเทศ และรักษาความมั่นคงของชาติ เพื่อดำเนินภารกิจการป้องกันทางอากาศ และการปฏิบัติการทางอากาศด้วยแนวคิด การปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางได้อย่างยั่งยืน ทำให้เป็นกองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาคได้อย่างสมบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2566 กองทัพอากาศยังคงมุ่งมั่นที่จะสานต่อการพัฒนาทุกด้านอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการสร้างขวัญ และยกระดับคุณภาพชีวิตของข้าราชการกองทัพอากาศ ให้สามารถใช้ความสุขเป็นพลังขับเคลื่อนในการทำงาน เพื่อพัฒนากองทัพอากาศให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน และยึดมั่นตามหลักปฏิบัติ สานต่อ สร้างขวัญ พัฒนา